สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ นานๆจะไลฟ์นะครับ แถวไหนแถวแถวไหนคะ
เมื่อคืนแม่อีพวงใช่ไหมคะ
อ่าแถวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับสระบุรีหมวกเหล็กครับ
กลับวันไหนขวัญไปงานอีกทีวันที่สิบแปดเลยค่ะ
พอดีว่ามาพักผ่อน
ก็ดีได้หยุดพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็
งามแท้ล่าขวัญใจ ขาผมไอ้เฟี้ยวบอกครับบอกน้องขวัญคิดถึง สะพ้ายบารมีจัง
<laughs>
สวัสดีพี่ไข่มุกสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนีไข่มุกแล้วมันเสียงดัง จับมือไว้ ไปด้วยกัน ห้าวันเอง ก็มีโอกาสได้ทำได้ทำธุระส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ ไม่ได้หยุดเลย คือปีหนึ่งอะที่บ้านขวัญจะมาเที่ยวมารวมตัวกันมาเที่ยวแบบเนี้ยทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ ปีนี้เป็นอะไรที่ เนาะงานเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยขอแม่เราไม่อยากแบบ พอไม่ได้มาก็มานั่งนอยตัวเองอย่างเงี้ย เออมานั่งนอยแบบไม่ได้มากับเขาอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ อะไรให้หายคิดถึง เนาะพี่สุเนาะ นานๆทีแบบเออได้มากับครอบครัวอย่างเงี้ย พอว่าได้มาก็นั่งน้อยใจตัวเองว่าทำไมไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้นะว่าทำงานเนี่ยแต่ก็ มาค่ะมากันหมดบ้านเลย น้องใหม่ก็มาน้องกองอย่างเงี้ยที่บ้านฝัน ยี่สิบกว่าคนน่ะ มากางเต็นท์กันทียี่สิบกว่าคน เฉพาะแบบว่าพี่น้องลูกหลานนะ มาอยู่กับพี่แนทไวๆโอ้ยได้เลย น้องเมย์เนาะ บางทีชีวิตคนเรามันต้องแบบ เบาๆกับชีวิตบ้างอะไรเงี้ย แม่ปานีสวัสดีค่ะ ราศีน้องขวัญได้อยู่แล้วโอ้ยขอบคุณนะคะ <laughs> ราศีได้อะพี่ โอ้ยได้ดูแน่นอนแป้ง คิดถึงกันไหมคิดถึงค่ะพี่วานโอ้สงสารน้องเนาะ กองก็จะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว แมวเหมือนเป็นแบบเป็นโรคของเขาเขาเรียกโรคอะไรเป็นไวรัสที่มันแบบ เออมันมันมันป่วยติดเป็นเป็นโรคติดต่อของแมวอะค่ะ สงสารนางนางก็ต้องแบบไปกลับไปกลับเอาเงี้ย พาแมวไปหาหมออย่างเงี้ย มีใครคิดถึงคนถวยไหม แม่ป้อมสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แก้มยุ้ยนะคะ อากาศหนาวไหมไม่ร้อนนะแต่ว่าไม่ไม่ได้เย็นปีที่แล้ว ปีนี้แบบว่าแค่แบบเย็นเย็นไม่ไม่ร้อนเลยค่ะอากาศดีอยู่ พี่อ้อออมสวัสดีค่ะ เนาะ ชาร์จพลัง คำพูดแม่ใหม่ทำให้ป้าฝันหวานโอ้โหบายา ใครมาชอบขวัญบ้าดูขวัญเป็น เป็นยังกันนี่ บาบาบาบอไป เรื่องขาตั้งกล้องมาจากรถ จับมือไว้ เราไปด้วยกัน ปูแสงตะวัน โอ้พี่ปูค่ะ เที่ยวไหนเที่ยวที่หมวกเหล็กค่ะมามาตั้งแคมป์กับที่บ้าน ใช่เป็นหัดหมาหัดแมวนะพี่เนาะ อย่า